ครับสวัสดีครับเพื่อนช่างก็มาพบกันอีกแล้วนะครับยังหลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมานานเป็นเวลา 2-3 ปีหรือหลายปีเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับช่อง Cat 9 Life นะครับ โอเคนะครับก็วันนี้ก็จะพามาดู ทีวี Projection นะครับทีวี Projection น่าจะเป็นของ LG ซึ่งทีวี Projection นั้น ลูกค้าบอกว่าอาการก็คือ เปิดไว้อยู่ใกล้หน้าต่างนะครับแล้วก็โดนฝนสาดแล้วทีนี้ บอร์ดมันก็ช็อตนะครับพอบอร์ดช็อตปุ๊บลูกค้าก็ เก็บไว้เลยนะครับมันเปิดไม่ติดนะบอร์ดช็อตปุ๊บมันก็ดับเลยนะเขาก็เก็บไว้นาน จนหนูมาทำรังนะครับจนแบบว่าหนูก็มาเยี่ยวใส่เนาะเยี่ยวใส่บอร์ดแล้วก็ทำให้บอร์ดเกิดสนิมเกิดคราบต่างๆซึ่ง เป็นแบบ เพื่อนช่างคงจะรู้ดีว่าถ้าหนูเยี่ยวใส่บอร์ดมันก็จะทำให้ บอร์ดมีปัญหาเลยนะครับมันเป็นเหมือนเยี่ยวเป็นเหมือนสารเคมีชนิดหนึ่งนะครับที่จะฝังในบอร์ดล้างอย่างไรก็ไม่ออกก็จะมีกลิ่นอยู่แล้วก็คุณสมบัติของเยี่ยวหนูนั้นนะครับ จะสามารถนำไฟฟ้าได้นะครับระหว่างเส้นลายปิ้นนะฮะทำให้ วงจรทำงานไม่ถูกต้องแล้วก็ มีอาการ oscillate ภาพมีปัญหามากมายแล้วก็ switching นะครับจะค่อนข้างจะกินอะไหล่นะฮะซึ่งก็ แน่นอนนะครับผมก็คงจะไม่ซ่อมแล้วครับงานนี้นะฮะเพราะว่าเรามีทางอื่นนะที่จะสามารถที่จะทำได้นะครับดังนั้นเรามาดูกันว่าวันนี้ผมจะทำอะไรบ้างให้ทีวี Projection ของ LG นะครับ ใช้ได้นะครับเรามาดูว่า เป็นยี่ห้ออะไรนะครับ เป็นรุ่นอะไร สำหรับ Projection TV รุ่นนี้นะครับเพื่อนช่าง ก็จะเป็นรุ่นที่ 44 นิ้วนะครับ เป็นรุ่น 44NB2RNP-TB นะครับ อันนี้ตามรุ่นนะครับที่ได้บอกเอาไว้นะครับเพื่อนช่าง อันนี้ก็เป็นรุ่นของ Projection นะครับผม ทีวีเครื่องนี้นะครับผมก็ได้มีโอกาสที่จะรื้อ เอาไส้ในมันออกหมดแล้วนะครับเรามาดูกันว่าผมจะเอาไว้ที่ไหนเนาะ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนของ ไส้ในนะครับ ของทีวีนะครับ ซึ่งเราก็ได้รื้อออกมานะอันนี้ก็เป็นแท่น สำหรับหลอด RGB ซึ่งเป็นหลอด CRT 3 หลอดนะครับ เป็นหลอด CRT 3 หลอดก็คือจะมีแดงเขียวแล้วก็น้ำเงินนะครับเพื่อที่จะสร้างแม่สี นะครับในการที่จะสร้างภาพนะครับไปที่ระบบฉายที่หน้าจอนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดที่ว่าโดนหนูเยี่ยวใส่ อันนี้ก็จะเป็น IC Control ซึ่ง ฝุ่นขึ้นเยอะมากแล้วก็สนิมมันก็เยอะแยะนะครับ จนฝุ่นท่วมเต็มนะครับ ก็คิดว่าคงไม่น่าจะซ่อมได้นะครับ อันนี้ก็เป็น tuner นะครับ เป็นภาพซ้อนภาพเป็น double tuner นะครับ สมัยก่อนมันจะมีระบบภาพซ้อนภาพนะสามารถที่จะดูภาพเล็กได้อีกช่องหนึ่งแล้วก็ดูภาพหลักได้อีกช่องหนึ่งครับ tuner ก็เลยต้องใช้เป็น double tuner อันนี้ก็จะเป็น หน่วยประมวลผลนะครับของระบบภาพ นะ เพื่อที่จะสร้าง ภาพต่างๆนะครับ หลังจากรับสัญญาณ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของสัญญาณทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นสัญญาณเสียงไม่ว่าจะเป็นสัญญาณภาพ ตัวนี้ชุดนี้บอร์ดนี้จะประมวลนะครับ ระบบ ต่างๆนะก็จะเข้านี้เป็น AV นะ AV เป็น Multi System นะ ระบบ PAL NTSC นะครับ ก็จะ ถอดรหัสที่นี่หมดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะน่าจะเป็น ชุดขยายของ Convergent นะฮะ Convergent 3 สีเนาะ ก็จะใช้ IC ของ Sanyo นี่แหละมั้ง STK 394-250 ตัวนี้ขยายนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกชุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ เป็นชุดขยาย ของระบบ Convergent เช่นกัน นะครับ Convergent ขยาย 3 สีนะครับ นะอันนี้ก็น่าจะเป็นชุด ประมวลผล Convergent นะครับ ส่วนชุดนี้ก็จะเป็นชุดของ Switching SMPS นะครับ เนาะ ตามที่เรารู้อันนี้ก็ได้เป็น deflection เนาะ deflection นะครับ Hall yoke เวอร์ yoke อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น ระบบทรานซิสเตอร์ฮอนะครับ ใช้ทรานซิสเตอร์ฮอ ตัวเดียวนะครับ แต่ว่า ขนานออกไป 3 เส้นเนาะขนานยก 3 เส้น นะครับ ยกแยกตัวนะครับ ยกแยกตัว 2 ตัวที่ 3 นะครับ ยก 3 ตัว นะครับ ยก 3 ตัวแล้วก็จะมีชุด ที่จะแบ่งไฟนะครับ แบ่งไฟ เนาะอันนี้ก็จะเป็น แต่ละตัวมียกทุกตัว นะครับ แต่ละตัวก็จะมียกของแต่ละตัวนะครับนะ ชุดยกนะครับ ชุด convergent อันนี้ก็จะเป็นขดลวด convergent ขด convergent นะเอาไปยัง ตัวขยายนะฮะซึ่งก็จะเป็น ตัวขยายของซันโยเนาะตัวนี้แหละนะตัวนี้จะขยายเข้ามายัง convergent ตัวนี้เนาะนะครับ เพื่อที่จะปรับ ภาพหน้าจอให้มันสมมาตร นะนี่ชุด convergent นะ convergent ปรับเป็นคอย ปรับนะครับ ใช้คอยปรับ นี่ก็จะเป็นโยกนะสามแม่สี นะครับ หน้าตาเป็นอย่างไรนะเดี๋ยว หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เป็นเลนนะ น่าจะเป็นเลน อันนี้น่าจะเป็นสีเขียว เป็นเลนนะครับเป็นเลน นะเป็นเลนเป็นเลนเป็นชุดเลน แต่ละชุดก็จะเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นหลอดเนาะหลอดก็จะมี ชุด static convergent เนาะ เหมือนกับไอ้ทั่วไปเนี่ยก็จะมี dynamic convergent อยู่ชุดหนึ่งนะที่ ใช้ IC ของ Sanyo STK มาขับเนาะ อันนี้ก็จะเป็น จุกไฟสูงเนาะ high volt high volt ก็น่าจะมีทุกตัวนะอันนี้ก็น่าจะเป็นสีอะไร อันนี้นะ สีแดงหรือสีน้ำเงินไม่รู้นะครับ นะจะเขียนไว้อยู่ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ หลอดภาพนะ ที่นำไปใช้ซึ่งใช้ระบบ raster นะครับ ระบบ raster เนาะ ระบบNTSC หรือระบบ PAL นะครับ PAL 625 นะครับ ถ้าเป็นระบบที่เป็นคอมพิวเตอร์ก็ 640 480 นั่นแหละครับ คือระบบมันก็ประมาณนั้น <laughs> ยังไม่ถึงขั้น HD นะครับ เพราะว่ามันเป็น ยังเป็นยุค 90 อยู่เนาะ ยังไม่ทันสมัยนะฮะ ระบบภาพ อันนี้ก็จะเป็น บอร์ดนะ ที่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะได้แล้วแหละ นะครับ ส่วนนี้ก็จะไปยังชุด splitter เนาะ splitter นะ ปกติมันจะเข้าโดยตรงถ้าเป็นหลอดเดียว แต่ถ้าเป็น projection นะครับ มันมี 3 หลอดเนาะ ก็จะต้องใช้ splitter นะครับ high volt splitter ก็จะเป็นตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น high volt splitter นะครับ แยกออกไป เข้าขั้วยาวนะครับ ออกขั้วเล็ก เข้า 1 ออก 3 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น high volt splitter เนาะ ก็จะแยกไฟออกไป 3 หลอด นะครับเข้าตรงนี้นะ ออก 3 ออก 3 ท่อเล็กนี่นะ 3 ท่อเล็กก็จะมาเข้า เนี่ย เข้าตรงจุกเนี่ยเนาะ แล้วก็ไปอย่างแต่ละหลอด ซึ่งแต่ละหลอดก็จะมี จุกของใครของมันนะ อันนี้ก็อีกจุกหนึ่ง นี่ก็อีกจุกหนึ่ง นี่ก็อีกจุกหนึ่งนะ ก็เป็น 3โหลดนะใช้ทั้งหมด 3 โหลด 3 หลอด นี่ก็จะเป็นระบบ AV ของเขานะครับ ซึ่งยังไม่มี HDMI นะครับ มีแต่พวก สัญญาณที่เป็น สัญญาณ AV เนาะ นะครับ เป็นสัญญาณ AV กับพวก สัญญาณที่เป็น ต่อ DVD input ที่เป็น component นะครับ เป็น ยังเป็น component อยู่เนาะ ยังไม่มีRGB พวกนี้ก็ยังเป็น composite video อะไรอยู่นะ ยังสัญญาณภาพยังเป็นอนาล็อกกันซะส่วนใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นบล็อกของหลอดนะครับ แต่ละตัวก็จะใช้ผ่านรูเมื่อกี้เนี่ย สามรูแล้วก็จะไปรวมกันเป็น projection สมัยก่อนเหมือนกับพวกบาโก้ หรือพวกโซนี่อะไรที่ใช้ตามผับตามบาร์ตามร้านคาราโอเกะสมัยก่อนนะครับ แต่อันนี้มันจะใช้ใน Projection TV ซึ่งเป็นเครื่อง ที่ใช้ในบ้านนะครับ เป็นเหมือน home theater ในบ้านเนาะสมัยก่อน Projection TV นะครับ จะนิยมกันเนาะ สำหรับคนที่เล่นทีวี อันนี้ก็จะเป็น ไอ้ video amp นะครับ video amp สำหรับ ขยายแต่ละชุดนะครับ นี่ก็จะเป็นปรับโฟกัสปรับ convergence แยกกันนะครับ ทั้งมี 3 หลอดก็จะมี โฟกัสมีสกรีนนะ3ชุดเช่นกันนะครับ ก็เป็น 6 ตัวนะตัวละ 2 ชุดนะครับอันนี้ก็ปรับแยกกัน ปรับแยกบอร์ดนะ ก็จะไปแต่ละบอร์ด นะครับ screen focus แต่ละบอร์ดนี่ screen focus บอร์ดหนึ่งนี่ก็ screen focus บอร์ดหนึ่งแต่ก็มารวมกันตรงนี้ นะครับ เป็นเหมือน splitter เหมือนตัวเมื่อกี้นี่แหละนะ เข้ามาเส้นเดียวเลยอันนี้มาจากไฟแบต มาจากไฟแบตไม่ใช่ไฟแบต flyback เส้นเดียวนะครับ แล้วก็ออกไปยังก็ออกไปเนี่ย3ชุดเนี่ย สกรีน3ชุดเนี่ย ออกไปยังชุด CRT เนาะ อันนี้ก็เป็น video amp ประมาณนั้นแหละนะ video amp เอาไปขยายให้ CRT โอเค นี่ก็เป็นระบบคร่าวๆที่ผมรื้อออกมานะครับ ของ LG 44 นิ้ว Projection TV อ่ะ เรามาดูกัน เพราะว่าชุดนี้ผมจะไม่ขายไม่ใช้แล้วนะครับ จะขายเป็นของเก่านะให้ เขาเอาไปรื้อเอาลวดทองแดงนะครับ นะ แล้วก็บอร์ดก็อาจจะเป็น เอาไปเป็นอะไร เอาไปสกัดทองมั้งหรือไงผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วแต่ คนเก็บของเก่าเขาก็จะเอาไปแปรสภาพมันเป็นขยะ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปที่ทีวีกันดีกว่า โอเคนะฮะอันนี้ก็ทีวีผมใช้ทิ้งไว้นะครับ ทดสอบระบบอยู่ อันนี้ก็เป็น Projection Tv นะครับ Projection Tv ที่ผมดัดแปลงเสร็จแล้วนะครับ ภาพมัน อาจจะไม่ได้ ตรงมากนะครับ เพราะว่า มัน ภาพ เป็น4:3สมัยก่อนเนาะ แต่โปรเจคเตอร์ที่เรามาดัดแปลงเนี่ยอ่ะผมอยากจะบอกว่าผมใช้โปรเจคเตอร์นี่แหละเนาะ โปรเจคเตอร์ที่มาดัดแปลงมันเป็น 16:9 แล้วก็ในเมนูโปรเจคเตอร์เนี่ยบางตัวเนี่ยมันไม่มีปรับ 4:3 นะ รุ่นใหม่ จะมีแค่บางตัวเท่านั้นที่ปรับ 4:3 ได้ ถ้าปรับ 4:3 ได้มันอาจจะเต็มจอก็ได้ โอเค เดี๋ยวผมจะให้มาทุกคนมาดูนะว่าดัดแปลงยังไงนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็นี่ก็จะเป็นเครื่องใน นะเครื่องในที่ผมดัดแปลง อันนี้ก็เป็น โปรเจคเตอร์ดีๆ นี่เองนะครับ เป็น โปรเจคเตอร์ Ultra HD High Coating Lens เป็น short throw นะครับ อย่าไปใช้ normal throw นะ ใช้ short throw ถ้า normal throw มันภาพมันจะเล็กนะครับ จะไม่เต็มจอ ผมก็เลยใช้ short throw อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อ P330 มั้ง ปกติเนี่ย ที่ซื้อมามันจะเป็น P300 ใช่ไหมฮะ P300 P320 อันนี้เป็น P330 Short Throw นะครับ เป็น HD เนาะ ข้างในก็จะมีกระจกสะท้อนอยู่แผ่นหนึ่ง นะครับ อันนี้เป็นภาพข้างในของทีวีเนาะ ก็จะมีกระจกบนนะ กระจกสะท้อนบนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็หน้าจอนะ อันนี้หน้าจอของเขา อันนี้หน้าจอของเขานะครับ เนี่ยหน้าจอของเขา นะหน้าจอหลักนะ อันนี้กระจกสะท้อนด้านในนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Projection TV ไม่ใช่ อันนี้เป็นอะไรวะ เป็น Projector นะครับ Projector Android เนาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจกที่ผมซื้อมาเพิ่มนะ มันไม่มีกระจกตัวนี้นะ อันนี้ยังเอากล่องของขนส่งมารองเลยนะฮะ เนี่ยเป็นกระจกเนาะ กระจกส่องธรรมดานี่แหละ นะครับ เพื่อที่จะสะท้อน โปรเจคเตอร์นะขึ้นไปยังกระจกตัวที่2นะที่เป็นกระจกของมันนะตัวที่2แล้วก็มันจะสะท้อนไปหน้าจอหลักอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นระบบข้างในนะหรือทุกอย่างออกไปหมดนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าไม่มีอะไรอยู่ข้างในนะฮะที่เป็นของเก่า ผมจะรื้อออกไปหมดนะเห็นแต่ช่องที่ ล็อก ไอตัวสาย3ตัว เป็นตัวแท่น เป็นตัวล็อกแท่นของ หลอด3ตัวนะฮะเอาออกไปทั้งหมดเลย บอร์ดก็ออกไปหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นลำโพงที่ ยี่ห้อนี้เราก็คุ้นกันดีเนาะ ก็เป็นซาร์กนี่แหละนะ เป็นลำโพงสมัยก่อนนะครับ ก็เอามาใส่เนาะ ดัดแปลงให้ลูกค้าก็จะเอาลำโพงตัวนี้ฝังนะฮะ ก็อาจจะต้องมีการยิงกาวติดหรืออาจจะขันน็อตติดอะไรสักอย่าง เพราะว่าลำโพงตัวนี้ นะครับ ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วก็จะมาดัดแปลงให้ลูกค้านะครับ ก็จะเป็นระบบนี้แหละครับ เนาะอันนี้ก็ใส่แจ็คเสียบ อันนี้มีวิดีโอเอานะ โปรเจคเตอร์รุ่นนี้ก็จะมี ในส่วนของ แจ็คที่เป็น HDMI นะครับ ตัวหนึ่งตัวแล้วก็ USB USB A มั้ง Type A แล้วก็มี หูฟัง out เขาเรียกว่าอะไร Audio out อยู่ แล้วก็มีปลั๊กไฟ เท่านั้นเองตัวนี้จะมีรีโมทหน้าหลังนะครับ โอเค ตัวนี้สามารถที่จะรับสัญญาณรีโมทได้จากหน้าจอทีวีเลย เพราะว่าใช้การสะท้อน สัญญาณอินฟราเรดจากด้านหน้านะครับ กระทบกระจกแล้วก็กระทบกระจกชิ่งข้างบนด้วย แล้วก็ชิ่งไปที่หน้าจอนะครับ ระยะของรีโมทจะอยู่ประมาณ 3-4 เมตรนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้แบบโดยตรงเนาะ มันอาจจะมีการ loss ของ coating ที่เขาฉาบไว้หน้าจอด้วยนะครับมันไม่ได้ใสพอที่จะให้รีโมทรับสัญญาณได้เต็มที่เนาะก็จะระยะลดลงนะครับแต่ก็ดีกว่าเราไปต่อ extender นะมันจะยากไปอีกเนาะต่อ extender ไปรับสัญญาณรีโมทด้านหน้ามันจะยากไปอีกอันนี้มันใช้รีโมทได้โดยการชี้ไปที่หน้าจอเลยก็ถือว่าสะดวกนะครับสำหรับการใช้ โปรเจคเตอร์รุ่นนี้เนาะมาใช้ในการดัดแปลง Projection TV 44 นิ้วของ LG นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะเสียงดีแค่ไหนลำโพงก็เป็นลำโพง original ของ SARC นะครับ นะเป็นลำโพง original ทั้งสองด้านเลยนะที่ผมใช้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะผมจะเร่งเสียงแล้วนะครับ โอเคนะครับอ่ะเปิดลำโพงขึ้นมา อันนี้เปิดสุดเลยนะครับเบสก็ประมาณปรับไว้ประมาณ เท่าไหร่วะ10 นาฬิกา เดี๋ยว เปิดไฟแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนช่าง นะครับก็รู้สึกว่าชัดอยู่นะ ครับเดี๋ยวดูการตั้งค่า อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะครับของ ทีวีรุ่นนี้เนาะเป็นด้านหน้าของทีวีรุ่นนี้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ภาพก็พอโอเคอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าไปดูเวอร์ชั่นไปดูรุ่นมัน เดี๋ยวผมปิดแสงแฟลชก่อนแป๊บนึงไม่รู้ปิดได้หรือเปล่าปิดไม่ได้พี่น้อง <laughs> เพื่อนช่างปิดไม่ได้นะครับ โอเคนะใช้รีโมทได้นะครับ ใช้รีโมทได้นะครับกรอได้นะ นี่ก็มาที่ ตั้งค่านะ ครับมาที่ตั้งค่านะครับแล้วก็ มาที่ตั้งค่ามาที่ setting มาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ดูการฉายก่อน Projector Setting การฉายนี่จะเป็น Automatic Trapezoid ผมก็จะปิดไว้นะครับ Global Zoom Projection Method นะ Method นะผมจะใช้ rear นะครับใช้ rear นะครับใช้ rear เพราะว่าเป็นกระจก2ตัว กระจก2ตัวสะท้อนถ้ากระจกตัวเดียวสะท้อนแล้วหันโปรเจคเตอร์ใส่ก็ไม่ต้องกลับนะพอดีมันอยู่ข้างบนนะมันอยู่ front แต่ที่ผมใช้ rear นะครับเป็นการใช้กับด้านซ้ายเป็นด้านขวาเนาะ มันก็จะ เป็นด้านที่ถูกต้องด้านหน้าพอดี โอเคนะครับจากนั้น เราก็มาที่ More setting more setting ตัวนี้เนาะ หรืออย่างไร more setting ไม่มีเนาะ ไม่ใช่เนาะไม่ใช่ปรับไปก่อน เรามาดูที่ about about ก็คือเกี่ยวกับโปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์รุ่นนี้จะเป็น โอเคนะครับโปรเจคเตอร์ก็เป็น Android 11 นะ เวอร์ชันก็ตามนี้นะครับ HP330 เวอร์ชัน1นะครับที่ผมใช้เนาะ เป็น short throw นะครับเป็น short throw คุณอย่าเอาโปรเจคเตอร์ที่เป็น สัดส่วนปกตินะครับ <laughs> มาฉายนะ เดี๋ยวมันจะได้ภาพเล็กมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รุ่นเนาะรุ่นโปรเจคเตอร์8จิกเนาะ8จิก8จิกก็คือพื้นที่ storage นะครับ931 หรือว่า1จิกนี่ก็คือเป็นแรมเนาะ เป็นแรมของระบบ Android ก็คือ8/1นั่นแหละเนาะ อ่ะโอเคแล้วเรามาอันนี้ก็จะเป็นรุ่นที่ผมบอกไว้แล้วเนาะ ก็คือ HP330 โอเคนะครับ Short Throw Projector อันนี้ก็จะได้ทับ16:9มันก็จะไม่เต็มนะครับ อย่างน้อยมันก็เต็มด้านขอบนะ ด้านขอบนี่คือเต็มนะครับ ยกเว้นบนล่างนะครับ บนล่างจะไม่เต็มเนาะ เนี่ยบนล่างก็จะเหลืออยู่ เนี่ยเห็นไหมเหลืออยู่เยอะเลย ก็จะถึงเส้นล่างเลย เนี่ย ก็ให้ทุกคนดูความแตกต่างนะครับ เวลาเราดัดแปลงโปรเจคเตอร์เนาะ แต่ถ้าโปรเจคเตอร์เครื่องนั้นนะครับ มี ระบบฉาย 4:3 นะครับ สามารถปรับ aspect ratio ได้เนี่ย มันก็จะเต็มจอพอดีนะครับ ผมเคยใช้ P300 อยู่นะ ที่มันดังๆ มาใส่ดูนะครับ ก็ปรากฏว่าปรับ 4:3 ได้นะ แต่ว่าภาพเล็กมาก มันเป็นเครื่องที่เป็นฉายระยะปกตินะครับ มันไม่ใช่ short throw มันเป็น normal throw เนาะ มันเป็นระยะปกติ คุณต้องใช้ เป็นเมตรหน่อยนะครับ เป็นเมตรกว่า เมตรครึ่งนะกว่าจะได้ภาพเต็มจอ อันนี้มันไม่ได้นะระยะ พื้นที่ข้างในมันน้อยนะครับ มันไม่สามารถที่จะขยับโปรเจคเตอร์ได้ขนาดนั้น ผมก็เลยจำเป็นจะต้องซื้อตัวใหม่นะที่เป็น short throw นะ short throw ที่มันใช้ระยะสั้นได้ ก็ถึงได้ภาพเต็มจอขึ้นมานะครับ อ่ะนี่ก็คือ โปรเจคเตอร์ที่ผมใช้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างนอกกันนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ wireless ก็ ติดตั้งตามปกตินะก็จะมีบลูทูธ wireless บลูทูธนี่ใช้ลำโพงบลูทูธก็ได้นะครับ ถ้าใครถนัดอยากใช้บลูทูธเนาะแต่นี้ผมใช้ ลำโพงที่เป็นสายนะครับ เสียบไปเลย Wireless ก็จะเป็นการตั้งค่า Wireless ทั่วๆไปนะครับ ก็ Connect เรียบร้อยให้เรียบร้อยนะครับ เป็นระบบ5 จิกกับ 2.4 เนาะ อันนี้มันรับ5จิกได้นะครับโปรเจคเตอร์ตัวนี้ 2.4 ก็ได้นะครับ มันรับได้ 2 ระบบ แต่ถ้าดู5จิกมันก็จะไม่ค่อยกระตุกนะฮะมันก็จะโหลดพวก 4K พวกอะไรได้ทันเนาะ ก็เราใช้เรามีอะไรที่ความเร็วสูงที่สุดเราก็ใช้ตัวนั้นนะครับ โอเคนะ ก็ อันนี้ก็เป็นระบบเนาะ อ่ะ ก็จะเป็น YouTube อะไรต่างๆ ก็จะมี Play Store นะครับ ถ้าจะโหลด โปรแกรมสำหรับดูทีวีที่เป็นทีวีออนไลน์มาก็ ต้องลงชื่อใช้ Play Store นะครับ แล้วก็โหลดเข้ามา อันนี้ผมไม่ได้ลงชื่อนะครับ ให้ลูกค้าไปลงเองนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นบัญชีผมมันจะยุ่งนะ อันนี้ YouTube เราก็ดูแบบไม่ต้องลงชื่อนะครับ อันนี้ Google Play เนาะก็เข้าไปดูว่าเราจะลงอะไรบ้าง ก็จะมี HDMI นะครับ ไม่รู้ว่าลูกค้าจะต่อยังไงนะ ผมก็ต้องทำพอร์ตเพิ่มแล้วฮะ ต่อสายออกไปข้างนอกนะเผื่อลูกค้าอยาก จะต่อ HDMI เข้ามา โอเคเนาะ เพราะโปรเจคเตอร์มันอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเล่นไฟล์จาก USB ได้ โอเค นี่ก็ setting เนาะ อ่ะ เรามาดู YouTube เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ นี่ก็ดูได้นะครับ
โหยเพียบเลยค่ะได้มีเงินสดพร้อมใช้
ดูได้ดูได้
สมัครก็ง่าย
อ่ะ
อนุมัติไวด้วย แถม
กดข้ามเลย
สิคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายตอน
ก็ถือว่าได้นะครับ ได้อยู่นะครับเพื่อนช่าง
คิดถึงแต่หน้าแฟนหนุ่มขอนแก่นลาภาวะภาวะ
อันนี้ก็โอเค ในความคมชัดก็พอได้อยู่นะครับ ก็ให้เพื่อนช่างปรับโฟกัสเอาแล้วกันเนาะ มันอยู่ที่ฝีมือการปรับโฟกัสเรานะครับ ได้ไม่ได้แค่นั้น นี่ผมซูมให้ดูเฉย โอเคนะครับสำหรับ การดัดแปลง ก็ใช้รีโมทของโปรเจคเตอร์เลยนะครับ รีโมทเก่าคงไม่ได้ใช้นะ มันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลดเสียงก่อน โอเค ลดเสียงก่อนนะครับ โอเค ลดเสียงได้สบายนะ อ่ะ โอเค ยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนช่างทุกท่านที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามนะครับ ถ้าเพื่อนช่าง เจอเครื่อง projection นะฮะที่บอร์ดมีปัญหา นะครับ เป็นทีวี projection แล้วเราไม่สามารถที่จะซ่อมบอร์ดนั้นได้ ก็ ให้เพื่อนช่างลอง ใช้แนวทางในลักษณะนี้ดูนะครับ เผื่อท่านอยากจะปิดงานหรือว่าเผื่อลูกค้า อยากจะอนุรักษ์ของเก่านะครับ ซึ่งบางคนก็ไม่ชอบดู LCD รุ่นใหม่เนาะ เนื่องจากมันไม่ค่อยทนทานเท่าไหร่นะ บางทีเขาก็ชอบแบบ ชอบทีวีที่เป็นยุคเก่าๆเช่นพวกทีวี ที่อยู่ในช่วงปี 2000 หรือยุคก่อนหน้านั้นนะครับที่ มันเป็นอาจจะมีคุณค่าทางจิตใจเนาะเขาก็จะซ่อมนะครับอันนี้ก็ เป็นคนรู้จักมาให้ผมซ่อมนะครับก็เขาให้งบมาแค่ 3,000 เองนะครับ ผมก็ไม่สามารถที่จะ พัฒนาอะไรได้มากกว่านี้นะครับก็เอาแค่พอ ที่จะใช้ได้เนาะ นะครับเพราะว่าโปรเจคเตอร์ก็ปาเข้าไปแล้ว 2,500 นะฮะ <laughs> ค่าแรงก็ไม่เท่าไหร่ ลำโพงคงต้องได้แถมให้เขานะเพราะว่าลำโพงตัวเก่านี้น่าจะขาดหมดแล้วนะครับเนื่องจากอายุการใช้งานเนื่องจากอาจจะมีแบบแมงสาบแมงอะไรเข้าไปกัดเนาะลำโพงของเขาต้องซื้อใหม่นะครับ ผมก็เลยให้ตู้เพราะว่าตู้นี้ก็ ไม่ได้ใช้นานแล้วเนาะก็เลยว่าอยากให้มันเอาออกไปจากบ้านนะมันอาจจะรกนะ เพราะว่าผมมีตัวอื่นอยู่ผมมีบลูทูธอยู่นะฮะก็เลยตู้นี้เลยไม่ได้ใช้ก็เลยว่า จะยกให้ลูกค้านะครับ โอเคนะครับเพื่อนช่างก็ยังไงก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่าน จำเริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับในทุกอย่าง สมหวังปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่าง นะครับวันนี้ก็คงต้องขออนุญาตจรลีจรจากไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ